เป็นอีกหนึ่งข้อพิพาทพื้นที่สำคัญระหว่างสองประเทศมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกา ไต้หวันเกาะเล็กๆแห่งนี้มีศักยภาพอย่างไร ทำไมจีนที่มีแผ่นดินใหญ่มากถึงเกือบ 267 เท่าของขนาดพื้นที่ไต้หวัน จึงอยากได้รัฐไต้หวันเกาะเล็กๆไว้ในครอบครองอยู่อีก และหลายคนมักเข้าใจผิดอยู่ว่าไต้หวันคือประเทศ จริงๆ แล้วไต้หวันคือรัฐรัฐหนึ่งในพื้นที่ของประเทศจีนที่มีความปกครองเป็นตัวเองสูง ไต้หวันเกาะเล็กๆที่อยู่ทางทิศตะวันออกของจีน แต่ขณะเดียวกันคนไต้หวันเองกลับไม่ยอมรับในสิ่งนี้ และพยายามเรียกร้องตลอดมาว่าตนเองคือประเทศไต้หวัน ย้อนกลับไปในสมัยก่อนที่ไต้หวันจะหลุดจากการปกครองของจีน ไต้หวันเกาะใหญ่ในทะเลจีนใต้ แต่เดิมไม่มีความสำคัญเป็นเพียงแหล่งหาปลาของชาวประมง และเต็มไปด้วยโจรสลัด ประชากรที่อาศัยอยู่บนเกาะคือชาวพื้นเมืองเชื้อสายมาลาโย โพลีเนเชียน หรือออสโตรเนเชียน มีความคล้ายคลึงกันทางระบบภาษาและวัฒนธรรมกับชาวมาเลในบางส่วนของมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย ชาวพื้นเมืองไต้หวันสามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มคือ ชาวพื้นเมืองพื้นราบประกอบด้วยอามิส คาวาลัน และซัว และกลุ่มชาวพื้นเมืองภูเขาประกอบด้วยไซซิอัต ทารุโกะ บูนุน พุยุมา ไพวัน ยามิ พายุไค เทา และอาตายอน ถิ่นที่อยู่ดั้งเดิมของชาวพื้นเมืองส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางทิศตะวันออกบริเวณที่ราบชายฝั่ง มีชาวจีนอพยพมา พวกเขาจึงถอยร่นเข้าไปในตอนในมากขึ้น ทั้งนี้ชาวพื้นเมืองพื้นราบมีแนวโน้มที่จะผสมผสานกับชาวจีนอพยพด้วยการแต่งงาน ส่วนคำว่าไต้หวันมาจากคำว่าทยาวันเป็นภาษาของชาวมาลาโยและโพลินีเซียน แปลว่าเกาะเล็กๆ หรือสันดอนทางฝั่ง ช่วงเวลาไต้หวันหลุดจากการปกครองของจีนและเริ่มปกครองเป็นเอกเทศไม่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลจีน เหตุการณ์ย้อนกลับไปในปี 1871 ชาติตะวันตกไม่ใช่ผู้คุกคามไต้หวันตัวจริง แต่เป็นญี่ปุ่นที่กำลังผงาดเหนือเอเชียตะวันออก จีนกับญี่ปุ่นมีข้อพิพาทในกรณีไต้หวันมาตั้งแต่ค.ศ. 1871 เมื่อเรือชาวประมงของชาวริวกิวอับปาง ลูกเรือพลัดขึ้นมายังไต้หวัน แต่ถูกชาวพื้นเมืองไต้หวันสังหารไป 45 คน ญี่ปุ่นเรียกร้องให้จีนชดใช้ค่าเสียหาย แต่จีนปฏิเสธ โดยอ้างว่าริวกิวก็อยู่ภายใต้การปกครองของจีน เพราะกษัตริย์ริวกิวยังคงถวายบรรณาการมายังราชสำนักชิงมาโดยตลอด ริวกิวจึงจัดเป็นดินแดนในความคุ้มครองของจีน นอกจากนี้แล้ว จีนและญี่ปุ่นยังมีข้อพิพาทในกรณีเกาหลีอยู่ด้วยในขณะเหตุการณ์ชาวพื้นเมืองสังหารชาวญี่ปุ่น ทำให้ไฟสงครามซีกโลกตะวันออกได้เริ่มปะทุขึ้น ความขัดแย้งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ของสองมหาอำนาจในยุคนั้น สงครามระหว่างจีนและญี่ปุ่นจึงปะทุขึ้นเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ค.ศ. 1894 โดยกำลังพลญี่ปุ่นที่มีจำนวน 240,000 นาย และจีนที่มีจำนวน 230,000 นาย สงครามกินระยะเวลาเพียงแค่1 ปี บทสรุปความปราชัยนำมาสู่จักรพรรดิชิงที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับญี่ปุ่นอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะด้วยความทันสมัยของการปกครอง การวางแผน อำนาจทางการทหารที่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวมากกว่า การโอบล้อมเข้าตีโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าทำให้จีนต้องเสียทหารไปมากถึง 55,000 ราย ในทางกลับกัน ทหารญี่ปุ่นสูญเสียไปเพียงแค่ 16,823 ราย การลงนามในสนธิสัญญาชิโมโนเซกิ ค.ศ. 1895 ไต้หวัน เพิงหู คาบสมุทรเหลียวตง จึงได้ตกเป็นของญี่ปุ่นอย่างชอบธรรม แต่ประชาชนจีนในไต้หวันไม่ยอมที่ตัวเองจะตกเป็นส่วนหนึ่งของญี่ปุ่น เหล่าบรรดาขุนนางเจ้าของพื้นที่เกาะได้รวมตัวกันต่อต้านญี่ปุ่น และประกาศเอกราชพร้อมสถาปนารัฐไต้หวันขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ค.ศ. 1895 แต่ถึงกระนั้นแม้จะประกาศตั้งสาธารณรัฐไต้หวัน ชาวไต้หวันเองก็ไม่ต้องการประกาศเอกราชจากจีนแผ่นดินใหญ่ ท้ายที่สุดการกบฏนี้ถูกญี่ปุ่นปราบลงได้อย่างรวดเร็ว ต่อมาก็ได้เกิดการกบฏและจลาจลบ่อยครั้ง แต่ญี่ปุ่นก็ควบคุมไต้หวันได้อย่างมีเสถียรภาพต่อไป ตัดภาพกลับมายังไต้หวันในปัจจุบันมีศักยภาพขนาดไหน ไต้หวันมีขนาดพื้นที่ 35,980 ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ 128 ของโลก การเป็นรัฐหนึ่งในประเทศจีนนั้นทำให้ไต้หวันไม่มีพื้นที่ทางทะเลเป็นของตัวเอง มีประชากร 23,588,000 คน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ 58 ของโลก และได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก ด้านตะวันตกของไต้หวันติดกับจีนแผ่นดินใหญ่ ด้านตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือติดกับญี่ปุ่น และด้านใต้ติดกับฟิลิปปินส์ มีกรุงไทเปเป็นเมืองหลวง ภูมิประเทศของไต้หวันประกอบไปด้วยภูเขาถึง 2 ใน 3 ของเกาะทั้งหมด แม้ว่าไต้หวันจะมีขนาดพื้นที่เล็กกว่าจีนหลายเท่าตัว แต่ศักยภาพนั้นไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียว ไต้หวันมีระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมที่ขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรมการผลิต โดยเฉพาะการส่งออกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น แผงวงจรไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ และส่วนประกอบ เครื่องจักรกล ปิโตรเคมี และที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งในผู้ผลิตชิปชั้นนำของโลก เป็นส่วนสำคัญในการประมวลผล เก็บข้อมูล และส่งข้อมูล หรือที่คุ้นเคยคือ CPU เศรษฐกิจของไต้หวันมีจุดแข็งที่สำคัญจากนโยบายทางการเงินระดับท็อปๆของโลก สภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการแข่งขันทางเศรษฐกิจ การกำกับดูแลที่โปร่งใส และมีเงินสำรองระหว่างประเทศสูงเป็นอันดับที่ 5 ของโลก ถัดจากจีน ญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบีย และสวิตเซอร์แลนด์ สิ่งที่ทำให้ไต้หวันมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดคือ ความเจริญก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีระดับสูง เนื่องจากรัฐบาลสนับสนุนและทุ่มเทงบประมาณด้านการศึกษาจำนวนมากทำให้ไต้หวันเป็นผู้ผลิตสินค้า ประเภทเทคโนโลยีสารสนเทศชั้นนำของโลก และจำนวนการจดทะเบียนสิทธิบัตรต่างๆ เป็นรองเพียงแค่สหรัฐ เยอรมนี และญี่ปุ่น อีกทั้งมีขีดความสามารถในการแข่งขันอันดับที่ 15 ของโลก บทบาทสำคัญของรัฐบาลในการสนับสนุนธุรกิจด้านเทคโนโลยีขั้นสูงต่างๆ คือการให้คำปรึกษาและจัดหาสิ่งจูงใจในการลงทุน รวมทั้งการจัดตั้งกองทุนสำหรับการตั้งศูนย์ส่งเสริมธุรกิจเกือบ 100 แห่ง อีกส่วนสำคัญที่ทำให้จีนอยากได้ไต้หวันก็คือ ศักยภาพด้านการผลิตเทคโนโลยีจนเป็นอันดับต้นๆของโลก รวมถึงการมีพื้นที่รายล้อมด้วยทะเลทำให้เป็นข้อดีการส่งออก และต้องการครอบครองทะเลจีนใต้ทั้งหมดด้วยนั่นเอง การพัฒนาที่ก้าวล้ำแรงจูงใจในการลงทุนต่างๆทำให้เป็นพื้นที่ที่มีการลงทุนของบริษัทระดับโลกมากมาย อย่างบริษัท AWS หรือ Amazon Web Service บริษัท Google มีการลงทุนกว่า 260,000 ล้านบาท ในการตั้งศูนย์วิจัยพัฒนางานด้านต่างๆ รวมถึงการก่อสร้าง Data Center แห่งที่ 5 ในเอเชีย และเป็นแห่งที่ 3 ในไต้หวัน บริษัท Microsoft ได้มีการลงทุนในไต้หวันมากที่สุดในรอบ 31 ปี ด้วยมูลค่าการลงทุนกว่า 369,000 ล้านบาท เพื่อจัดตั้ง Microsoft Azure Data Center ธุรกิจให้บริการเก็บข้อมูลที่ทาง Microsoft คาดว่าจะเป็นธุรกิจที่เติบโตได้อีกมากมายในอนาคต ปัจจัยอีกหนึ่งข้อที่ทำให้ไต้หวันสำคัญกับเศรษฐกิจโลกมากในเวลานี้ เพราะว่าเกาะแห่งนี้โดดเด่นเรื่องเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ปัจจุบันอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันมีส่วนแบ่งตลาดมากกว่า 65% ซึ่งนอกจากบริษัท TSMC ที่เราคุ้นหูกันแล้ว ก็ยังมีบริษัทผลิตชิปอีกหลายบริษัทที่มีความสำคัญ และมีศักยภาพในการผลิตระดับแนวหน้าของโลก นั่นยังไม่รวมที่มีการเติบโตอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดในไต้หวัน ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์สำคัญอย่างเทสลาหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่มีการใช้บริการบริษัทผลิตชิ้นส่วนจากบริษัทของไต้หวันหลายสิบแห่ง เป็นประเทศที่มีขนาดพื้นที่ไม่ถึง1 ใน 10 ของประเทศไทย แต่กลับมีศักยภาพก้าวล้ำมากที่สุดในเอเชีย ไม่น้อยไปกว่าญี่ปุ่น เกาหลี หรือจีน และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ยังทำให้ไต้หวันยังกล้าแข่งข้อกับจีนอยู่คือ แสนยานุภาพของกองทัพ และข้อผูกมัดของพันธมิตรทำให้ไต้หวันยังมีอำนาจการปกครองไม่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลจีนแต่อย่างใด ซึ่งแสนยานุภาพกองทัพไต้หวันมีศักยภาพขนาดไหน สามารถเลือกดูในช่อง N Koios ได้เลยครับ แสนยานุภาพกองทัพและสถานการณ์สงครามโลกจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ